จังหวัด Phichit เป็นเมืองเกษตรกรรม มีพื้นที่การเกษตรที่ขึ้นทะเบียนกว่า 2,183,000 ไร่ ครัวเรือนกว่า 85,611 ครัวเรือน จากพื้นที่ 2,800,000 ไร่ พื้นที่ปลูกข้าวนาปี ข้าวนาปีปี 2563/2564 เดือนตุลาคม 2563 มีพื้นที่ปลูกประมาณ 1,697,660 ไร่ ราคาเฉลี่ยข้าวเปลือกเจ้า 5% ราคาประมาณ 6,900 ถึง 7,100 บาทต่อตัน คาดการผลผลิตออกสู่ตลาด เดือนตุลาคม 2563 จำนวน 296,967 ไร่ คิดเป็นผลผลิตกว่า 199,561 ตัน ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 672 กิโลกรัมต่อไร่ คิดเป็นมูลค่า 1,297 ล้านบาท ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พื้นที่ปลูกประมาณ 30,794 ไร่ ราคาเฉลี่ย 7.66 บาทต่อกิโลกรัม เก็บเกี่ยวเดือนตุลาคมประมาณ 170 ไร่ คิดเป็นมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท มะนาวพื้นที่ปลูกประมาณ 8,347 ไร่ พื้นที่ปลูกส่วนใหญ่อยู่ที่อำเภอโพทะเล มีพื้นที่ประมาณ 6,797 ไร่ ราคาเฉลี่ย 16 บาทต่อกิโลกรัม เก็บผลผลิตเฉลี่ยประมาณวันละ 10 ตันต่อวัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 4 ล้านบาทต่อเดือน ข่า ปลูกมากที่สุดในพื้นที่อำเภอโพทะเล มีพื้นที่ปลูกประมาณ 1,876 ไร่ เฉลี่ยผลผลิตจะออกสู่ตลาดประมาณวันละ 8-10 ตันต่อวัน กิโลกรัมละ 34 บาท เฉลี่ยวันละประมาณ 300,000 บาท คิดเป็นมูลค่าประมาณกว่า 9 ล้านบาทต่อเดือน ผักอื่นๆ พื้นที่ปลูกประมาณ 2,585 ไร่ พื้นที่ปลูกมากที่สุดที่อำเภอบึงนาราง ราคาผลผลิตเฉลี่ย 23,000 บาทต่อตัน มูลค่ากว่า 5.4 ล้านบาท ทั้งนี้ภาครัฐได้มีโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และอ้อยโรงงาน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด Phichit ข้อมูลสถานการณ์การเกิดภาวะฝนแล้งปี 2563 จังหวัด Phichit มีการประกาศภัยแล้ว 12 อำเภอ 49 ตำบล 444 หมู่บ้าน เกษตรกร 23,362 ราย พื้นที่ประสบภัยดังนี้ ข้าวนาปีจำนวน 465,369.25 ไร่ พืชไร่จำนวน 14,568.75 ไร่ พืชสวนและอื่นๆจำนวน 121 ไร่ รวมพื้นที่ประสบภัยจำนวน 480,059 ไร่ เนื้อที่ที่ได้รับการตรวจสอบและบันทึกในระบบเกษตรกรแล้วจำนวน 2,234 ราย พื้นที่ 27,995 ไร่ คาดว่าจะบันทึกข้อมูลแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ข้อมูลสถานการณ์การเกิดอุทกภัยปี 2563 อำเภอโพทะเล จังหวัด Phichit มีการประกาศภัยแล้ว 1 อำเภอ 2 ตำบล 3 หมู่บ้าน เกษตรกร 35 ราย ข้าวนาปีจำนวน 672 ไร่ กำหนดประชุมเกษตรกรและตรวจแปลงระหว่างวันที่ 5-6 พฤศจิกายน 2563 และประชุมคชพอ โดยเร่งด่วนต่อไป สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ชัยพัฒนาการเกษตรสิรินธรตำบลเนินมะกอก อำเภอบางมูลนาก จังหวัด Phichit ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด Phichit ได้เข้าไปสนับสนุนและส่งเสริมงานด้านการเกษตร จุดเรียนรู้พืชผักในปีงบประมาณ 2563 ได้สนับสนุนเป็นงบประมาณจำนวน 55,000 บาท โดยแบ่งเป็นสนับสนุนก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานจำนวน 3,000 ก้อน เป็นเงิน 30,000 บาท และสนับสนุนคนงานดูแลรักษาแปลงเรียนรู้ภายในจุดเรียนรู้พืชผักในพื้นที่ 5 ไร่ เป็นจำนวนเงิน 25,000 บาท และสนับสนุนความรู้การลดต้นทุนการผลิต รวมถึงการสนับสนุนจัดหาเชื้อราไตรโคเดอร์มาและบิวเวอเรีย เพื่อใช้ในการป้องกันและกำจัดแมลงในศูนย์เรียนรู้พืชผักอีกด้วย